มาดูข้อถัดมาครับในข้อที่ สี่ มาถึงเช่นเดิมนะครับ ขั้นตอนเดิมเลยก็คือเช็ค ก่อนว่าตรงนี้เขาต้องการวัดเราในเรื่องของอะไร เมื่อเราเช็คแล้วตัวนี้ก็เช่นเคยครับวัด structure ครับ เมื่อวัด structure ปุ๊บไม่จำเป็นต้องแปลหลังจากนั้นค่อยๆหา verb แท้ครับ I'm an a long time user of จุดๆ two weeks ago ตรงนี้ประโยคนี้มี สอง ประโยคถูกไหมครับ ข้อนี้ Two weeks ago I noticed that I noticed ครับ notice เป็น verb แท้ของประโยคข้างหลัง ดูตรงนี้ดีๆครับ หลัง who whom which that หลัง who whom which that จะต้องมี verb แท้อีก หนึ่ง ตัวเป็น verb แท้ย่อยของประโยค เพราะฉะนั้นประโยคข้างหลังตรงนี้จะมี verb แท้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน verb แท้ของทั้งประโยคอยู่ที่ notice ตรงนี้หลัง that จะต้องมี verb แท้ย่อยครับ เป็น verb แท้นะครับ แต่เป็น verb แท้ย่อยของ clause ข้างหลัง that my old sky bridge helmet ตรงนี้พอเราหาปุ๊บ อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องมี verb แท้อีก หนึ่ง ตัวเป็น verb แท้ย่อยถูกไหมเมื่อเราเจอละเมื่อเราวิเคราะห์ประโยคข้อนี้ปุ๊บ ปรากฏว่าอะไรครับ หาไม่เจอถูกไหมครับ แสดงว่าตรงนี้เราจะต้องใส่ verb แท้เข้าไปให้มันอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ A B C D dog ใช้ได้ทั้ง สี่ ข้อเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการวัดเราแค่ main structure ปกติไหมไม่ใช่แล้วครับ มันเป็นเรื่องของ specific usage แล้วเขาต้องการวัดเราในเรื่องของวิธีการใช้ tense ครับ ตรงนี้มาดูกันนะครับ คร่าวๆว่า tense knockout หรือกระบวนการการพิชิต tense สาม ขั้นตอนที่ผมบอกในตอนต้นมีอะไรบ้างนะครับ มาถึงมาที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการเช็คในเรื่องของวิธีการใช้ tense มาถึงให้หา time markers ก่อนเลยครับ ตัวบอกเวลานั่นเอง มีไหมครับข้อนี้ two weeks ago นั่นเองเอาเอา ago ago เติมเข้ามาแสดงว่าเป็น past ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น past ละ เติมเข้าไป ตัดอะไรทิ้งได้ครับ ตัดข้อ A ตัดข้อ C แล้วก็ตัดข้อ D dog นั่นเองครับคำตอบก็คือข้อ B boy นั่นเอง เห็นไหมง่ายมากเลยถูกไหมครับ เพราะ was was ตัวนี้เป็นรูปของ past นั่นเองนะครับ ตรงนี้หาคำตอบได้ตั้งแต่กระบวนการแรกเลย แต่ถ้าเราหาไม่เจอเรามาดูกระบวนการที่ สอง ครับ เราเริ่มดู relevant clause ครับ แต่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องดู relevant clause ถูกไหมครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเราหาคำตอบได้ตั้งแต่กระบวนการแรกละนะครับ เวลาทำนะครับ อย่า อย่าข้ามขั้นตอนนะครับ เริ่มทีละ step เริ่มจากเลขหนึ่งเริ่มจากเลขสองค่อยไปเลขสามนะครับ ถัดมาครับมาดูข้อที่ห้าครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการวัดการใช้ tense ซึ่งหลายๆ คนกลัว สังเกตเห็นไหมครับ วิธีการทำเมื่อกี้ทั้งง่าย ทั้งแม่นยำ แล้วก็สามารถใช้กับข้อสอบได้หลายรูปแบบด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ TOEIC อย่างเดียวเนาะมาดูถัดมาครับ ในข้อที่ ห้า เขาต้องการวัดเราในเรื่องของอะไรเอ่ย เช่นเคยครับ structure หลังจาก structure ปุ๊บ หา verb แท้ถูกไหมครับ because because เป็นหนึ่งใน connector แสดงว่าตรงนี้ประโยคนี้มี verb แท้ได้ สอง ตัวครับ Because the menu was not in his native language, the visitor asked the waiter for ask ครับ ask เป็น verb แท้ของข้างหลัง หลังจากนั้นเราค่อยๆ แยกประโยคออกเป็นบล็อกบล็อกถูกไหม the ครับ the ต้องมีคำนามมารองรับ ตัวนี้เป็น verb แล้วแสดงว่า menu เป็นคำนาม in ครับ in เป็นอะไรเอ่ย in เป็น preposition ต้องบวกด้วยคำนามหรือ verb ing เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบล็อกของข้างหลังครับ มาดูประโยคข้างหลังครับ the หลัง the ต้องมีคำนามซึ่งก็คือคำว่า visitor นั่นเอง เพราะตัวถัดมามันเป็น verb แล้วถูกไหม The waiter for ครับ for for เป็นหนึ่งใน preposition จะต้องบวกด้วยคำนามหรือ verb ing ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้คำตอบง่ายมากเลยถูกไหมตัดข้อ A กับข้อ B boy ทิ้งเหลือ C กับ D dog ครับ เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นเอ่ย หลัง for บวกคำนามหรือ verb ing ทั้งสองตัวนี้เป็นรูปแบบของคำนามได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการวัดเรื่องของ specific usage แล้วครับ คุณจะต้องสามารถแยกให้ออกว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูกันนิดหนึ่งตรงนี้ To advertise ครับ เป็น verb ถูกไหมครับ ตัวนี้แปลว่าโฆษณา การที่เราจะทำ verb ให้กลายเป็นคำนาม เราสามารถเติม ing เข้ามาได้นะครับ จะทำให้ verb ตัวนั้นกลายเป็นรูปคำนามครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น advertising ซึ่งตรงนี้เมื่อไหร่ที่เราทำ verb ให้กลายเป็น คำนามโดยการเติม ing ครับ แสดงว่าตรงนั้นเรากำลังเน้นไปที่ action อยู่ เรากำลังโฟกัสไปที่กระบวนการหรือขั้นตอนหรือ action ในการทำอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกับรูปนามของ advertise เลย รูปนามของ advertise เลยก็มีนะครับ ซึ่งก็คือคำว่า advertisement นั่นเอง ตัวนี้ครับจะเป็นรูปคำนามของตัวมันเองเลย เมื่อไหร่ที่มันเป็นรูปนามเลย แสดงว่ามันเน้นไปที่ตัวมันเลยครับ มันเน้นไปที่สิ่งของของมันเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวของโฆษณาเลยคืออะไร ตัวของโฆษณาเลยอาจจะเป็นพวก billboard นะครับ อาจจะเป็นพวกป้ายโฆษณา announcement ต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะหมายถึงตัวสิ่งสิ่งนั้น ในขณะที่ advertising ครับจะเหมือนจะหมายถึงกระบวนการการโฆษณาขั้นตอนหรือวิธีการอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสามารถแยกแยะให้ออกนะจุดนี้ ตรงนี้เขาต้องการบอกในเรื่องของอะไรครับ The visitor asked the waiter for เขาต้องการถามในเรื่องของอะไรเอ่ย เขาต้องการถามในเรื่องของ guidance ก็คือคำแนะนำตรงนี้เขาต้องการคำเลยถูกไหมครับ ตัวการแนะนำเลยเขาไม่ได้ต้องการกระบวนการแนะนำละคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบข้อ D dog ครับ ตัวคำแนะนำเลยครับ ไม่ใช่กระบวนการแนะนำนะครับ ข้อถัดมาครับในข้อที่ หก ตรงนี้เขาต้องการวัดเราในเรื่องของอะไรอีกละอ่าข้อ หก ครับ เขาต้องการวัดเราในเรื่องของ structure อีกละ Mister Watson Physical Therapy ตรงนี้พยายามหา verb แท้ก่อนเลยถูกไหมครับ เห็น who who which that ปุ๊บแสดงว่าข้างหลังต้องมี verb แท้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ that he จุดจุดจุด the treatment until the swelling has gone down ตัวนี้มี until ด้วยนะครับ เป็นอีกบล็อกหนึ่งละ ตรงนี้เราจะต้องหา verb แท้ที่อยู่หลัง that ให้เจอ หลายๆคนทำตรงนี้เริ่มเกิดความสับสน อาจจะตอบข้อ B boy มา อาจจะตอบข้อ C cat มา อาจจะตอบข้อ D dog มา ทั้ง สาม ข้อนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับสำหรับข้อนี้ หลายๆ คนเริ่มเกิดข้อสงสัยแล้ว เอ๊ะ ว่าจะตอบข้อ A ได้อย่างไร เพราะหลายๆ คนจากที่เราข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า ในข้อ A ก็น่าจะผิดถูกไหมครับ เพราะอะไรเอ่ย ประธานที่ตามมาที่ต้องผันก็คือคำว่า he นั่นเอง แต่ตัวนี้ verb continue ดันไม่เติม s ปกติยังไงมันก็ผิดถูกไหมครับ แต่ตรงนี้เขาต้องการวัดของเราในเรื่องของ specific usage แล้วครับ สังเกตดูข้อนี้ครับว่าระดับความยากจะยากขึ้นมา ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้แล้วที่เราแค่รู้ main structure เราสามารถทำข้อสอบได้ทันที แต่ตัวนี้เราไม่สามารถทำเอาคะแนนจากข้อนี้มาได้ เพราะตัวนี้เขาต้องการวัดในเรื่องของระบุเจาะจงแล้วครับ ระบุเจาะจงอย่างไรเอ่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าเรื่องของ subjunctive ครับ subjunctive คืออะไรเอ่ย Subjunctive นะครับเป็น verb จำพวกหนึ่งครับหรือ adjective จำพวกหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น recommend ตรงนี้นะครับ suggest propose recommend ตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มของ subjunctive นะครับที่เป็นการแนะนำถูกไหมการที่เราแนะนำให้ใครทำอะไรครับ suggest propose recommend that หลัง that ตรงนี้ครับ clause หลัง that ตรงนี้ ถ้าเราแนะนำให้ใครทำอะไรนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น verb infinitive ครับ verb infinitive คือ verb ที่ไม่ผันรูป ไม่จำเป็นต้องเติม ing ไม่จำเป็นต้องเติม s ไม่จำเป็นต้องเติม to ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเป็นตัวของมันเองครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็คือข้อ A นั่นเองครับ has ตรงนี้ถือว่าเป็นการผันแล้วนะครับ เพราะ verb infinitive ของ have ก็คือ have ตัวนี้ก็ผันแล้วถูกไหมตัวนี้ก็ผันแล้วเช่นเดียวกันครับ เพราะมันเติม s ครับ verb infinitive ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ตรงนี้เป็นเรื่องของ subjunctive ครับ verb ที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้เป็นแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ weapon ที่สองที่สองที่ผมยกตัวอย่างในตอนแรกก็คือ subjunctive steps จะช่วยในการพิชิตข้อสอบ part นี้ได้นะครับ ระวังดีๆ เพราะแค่การรู้ main structure อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการทำเก็บคะแนนอยากจะได้คะแนนสูงๆใน part นี้นะครับ จะต้องรู้ทั้งในเรื่องของ main structure แล้วก็ specific usage ด้วยเนาะมาดูข้อถัดมาครับในข้อที่ เจ็ด ครับ เมื่อเราเช็คตรงนี้เขาต้องการวัดเราในเรื่องของอะไรเอ่ย มาแล้วครับในเรื่องของคำศัพท์เนาะเมื่อไหร่ที่วัดคำศัพท์ครับ เราถึงเริ่มมีการแปล เราให้เวลากับมันได้ละ last year ครับ เวลาแปลครับ หลายๆ คนเกิดปัญหา ไม่รู้ศัพท์ทำอย่างไรดีพยายามดึงคำง่ายๆออกมาครับ ไม่จำเป็นต้องแปลออกให้หมดนะครับ last year the number ครับ number แปลว่าอะไร ตัวเลข หา verb แท้ครับ verb แท้ตัวนี้อยู่ที่ตัวไหนเอ่ย drop ครับ ตัวเลขของอะไรเอ่ย ตัวเลขของหนังสือเรียนครับมันตก ตัวเลขของหนังสือเรียนมันตก แปลได้ประมาณเท่านี้ถูกไหมครับ คราวนี้มาแปลใน choice ดูครับ เวลาแปลใน choice นะครับ พยายามใช้ศัพท์ที่เรารู้ในชีวิตประจำวันในการเดาศัพท์ให้ออกนะครับ เพราะข้อสอบ TOEIC ส่วนใหญ่คำศัพท์ที่เขาเอามาออกเป็นคำศัพท์ที่เรามีความรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะเขาต้องการวัดวิธีการใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลัก price ครับ price ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb อยู่ถูกไหมมันทำหน้าที่เป็น verb ไม่แท้อยู่นะครับ price คำนามแปลว่าราคา ลองเดาดูสิครับว่าถ้า price เป็น verb มันน่าจะแปลว่าอะไรได้ ราคาราคาน่าจะทำ action อะไรเกี่ยวกับราคาได้ ตั้งราคานั่นเองครับ price by ตั้งราคาโดย American Publishers หรือข้อ สอง ครับ sold ตัวนี้ง่ายมาก sold แปลว่าขายครับ mark ครับ การที่เรา mark หรือการทำเครื่องหมายไปกับอะไรแสดงว่าเราต้องการทำให้สิ่งนั้นโดดเด่นครับ พยายามเดาศัพท์ให้ออกนะครับ โดดเด่นโดยการใช้ ศัพท์จากชีวิตประจำวันถูกไหม instruct ครับสำหรับคนที่เรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ จะมีความคุ้นเคยกับคำนี้อยู่ อาจารย์ผู้สอนครับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย instructor ถูกไหมเพราะฉะนั้นผู้สอนเรียกว่า instructor instruct เป็น verb เพราะฉะนั้นมันแปลว่า สอนนั่นเองครับ เมื่อเรารู้แล้ว ตรงนี้นะครับหนึ่งในการทำข้อสอบในแง่ของการวัดคำศัพท์นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ coherence หรือ contextual meaning นั่นเอง coherence คือความสัมพันธ์ของทั้งประโยคนะครับ คุณก็ต้องหา hint ให้เจอให้ได้ ยอดขายตรงนี้เขากำลังเรื่องโฟกัสไปที่จำนวนอยู่ถูกไหมจำนวนการขายของหนังสือเนี่ยมัน drop เพราะฉะนั้นการขายการขายหนังสือมันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ ขายถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบข้อ B boy ครับ ถามว่าข้ออื่น A C D dog เติมตรงนี้ได้ปะจริงๆ ผมคิดว่าเติมได้นะครับ เพราะอะไรเอ่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บริบทในข้อนี้ แต่ตรงนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือหา contextual meaning หา hint ของมันให้เจอนะครับ เติมเข้าไปแล้วให้มีความสัมพันธ์กัน เติมเข้าไปแล้วมีความคล้อยตามกันครับ เมื่อแปลออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับในการทำ part vocab ครับ ก็คือความเชื่อมโยงของทั้งประโยคครับ บริบทจะต้องมีความต่อเนื่องกันครับ นี่จะเป็นการวัด vocab ในเรื่องของ contextual meaning นะครับ อย่างที่ผมบอกตอนต้น มาดูข้อ แปด ครับ ข้อ สุดท้ายกันตรงนี้เขาต้องการวัดเราในเรื่องของอะไรอีกละคำศัพท์อีกเช่นเคยครับ The manufacturer recommend machine drying at low temperature. High temperature ครับ temperature แปลว่าอะไรเอ่ย อุณหภูมิ อุณหภูมิ may result in excessive shrinkage and shorten the life of a จุดจุดจุด High temperature ครับ อุณหภูมิที่สูงขึ้น อาจจะ result in ครับ ผลลัพธ์ให้เกิดถูกไหมอาจจะก่อให้เกิดอะไรครับ shrinkage แปลออกไหมแปลไม่ออกไม่เป็นไรครับ เพราะอะไรเอ่ย มี and หน้า and หลัง and ต้องเท่ากันความหมายมันจะใกล้เคียงกันครับ shorten short แปลว่าสั้นถูกไหม nn เติมเข้ามาเป็น verb suffix ทำให้สั้นทำให้อะไรสั้นครับทำให้ชีวิตของสิ่งนี้สั้น เมื่อเราแปลใน choice สำหรับคนที่พอมีพื้นฐานคำศัพท์นะครับ จะรู้ว่า สี่คำนี้ แปลใกล้เคียงกันจะแปลว่าเสื้อผ้าได้ เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ เขาต้องการวัดแค่ contextual meaning ไหมไม่ใช่ละ คุณจะต้องรู้วิธีการใช้ของแต่ละตัว คุณจะต้องรู้ข้อแตกต่างในแต่ละข้อว่า garment ที่แปลว่าผ้า clothing ที่แปลว่าเสื้อผ้าตรงเนี้ยทั้งสองคำแปลว่าเสื้อผ้าเหมือนกัน แตกต่างกันอย่างไร fabrication รวมถึง fitting ด้วยนะครับ ตรงนี้ keyword คือ a ครับ a อะไรถึงเติม a ได้ครับ article a หรือ an ตัวนี้นะครับ จะเติมได้ก็ต่อเมื่อคำนามที่ตามมามันเป็นคำนามนับได้เอกพจน์ถูกไหมครับคำนามนับได้เอกพจน์ เพราะฉะนั้นผมขอตัดข้อ B boy ทิ้งไปเลยนะครับ clothing ครับ clothing ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามแปลว่าเสื้อผ้าก็จริง แต่มันเป็น uncountable noun ครับ เป็นนามนับไม่ได้ครับ เป็นนามนับไม่ได้นะครับ uncount เหลือ A C แล้วก็ D dog นะครับ ตรงนี้ อีกข้อหนึ่งที่ผมจะขอตัดนะครับ ก็คือข้อ D dog ครับ fitting ครับ ตัวนี้ always plural นะครับ มักจะเป็นรูปของพหูพจน์บ่อยๆ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะตรงนี้มันเป็น เอออีกอย่างหนึ่งนะครับ fitting เมื่อไหร่ที่เรานึกถึง fitting เรานึกถึงอะไรเอ่ย การลองเสื้อผ้า การใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ถูกปะตามแบบว่า occasion ต่างๆ ตามเทศกาลหรือวันเฉพาะเจาะจง เช่นอาจจะเป็นการเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องไป fitting เสื้อผ้า ซึ่งมันก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทตรงนี้ละ รวมถึงมันจะเป็น always plural ด้วยก็เลยต้องตัดข้อ D dog ทิ้งไปครับ เหลือ A กับ C cat ครับคำตอบข้อนี้ครับก็คือข้อ C cat เอ้ย ข้อ A n นั่นเองนะครับ garment เพราะอะไรเอ่ยสำหรับข้อ C cat นะครับ fabrication fabric ครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะแปลว่าผ้าก็จริง แต่ fabrication ครับ เติม ation เข้ามาแล้ว ความหมายดันเปลี่ยนไปเลยครับ fabrication ไม่ได้แปลเกี่ยวอะไรกับผ้าเลยนะครับ fabrication เป็นคำนาม จะแปลว่ากระบวนการผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลย ตรงนี้ต้องตอบข้อ A ครับ garment ที่แปลว่าเสื้อผ้า มันเป็นคำนามนับได้ครับ ก็เลยเติม a ได้ด้วยเนาะ สังเกตเห็นว่าตรงนี้ระดับคำศัพท์ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการวัดคำศัพท์ แต่มันวัดวิธีการใช้ด้วยถูกไหมครับ การที่คุณท่องศัพท์ รู้แค่คำแปลอย่างเดียว แต่ไม่รู้วิธีการใช้หรือข้อแตกต่างทำไม่ได้ละ เก็บคะแนนจากจุดนี้ไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ ระดับของข้อสอบอย่างที่ผมบอกว่า สอง เรื่องหลัก รวมถึงแต่ละ สอง เรื่องตรงนี้ก็จะมี level ของการวัดเนี่ยที่แตกต่างกันไปด้วย คุณจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบอะไรก็ตามนะครับ CU-TEP หรือ TOEIC ก็แล้วแต่นะครับ สามารถอสอบถามผ่านทาง Facebook ได้นะครับ ผมขอฝากตรงนี้นิดนึง ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก สแลช the english gym ครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้ทั้งผู้ที่เป็นนักเรียนแล้วก็ผู้ที่ไม่ใช่นักเรียนนะครับ ผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า สุดท้ายนี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ENG Me UP นะครับ สถาบันสอนภาษาภายใต้คอนเซปต์ The English Gym แห่งนี้นะครับ จะเป็นส่วนช่วยทางการศึกษาจะเป็นเหมือน Navigator นำทางนะครับ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่าลืมมาเป็น friend กันนะครับ กดไลค์ได้ที่ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช the english gym ครับ